อู้แม่เขินไหมละจ๊ะหลังจากที่เมียนมาประกาศว่าวันนี้จะมีการชุมนุมกันประมาณสัก 3,000 คนเพื่อที่จะกดดันให้ไทยเนี่ยต่อไฟให้กับพวกเขาเพราะหากไม่ต่อไฟพวกเขาก็จะปิดด่านแล้วก็จะแบนไม่ใช้สินค้าไทยนะครับเพียงแต่ที่บอกว่าจะมาชุมนุมกัน 3,000 กว่าคนเนี่ยสุดท้ายมาจริงเพียงแค่ 30 กว่าคนเท่านั้นนะครับโอ๊ยทำไมมันน้อยขนาดนั้นล่ะครับเนี่ยก็กราบสวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนด้วยนะจ๊ะวันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วกับช่องของน้าหัวหงอกคนนี้คนเดิมนะครับเหมือนเดิมก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้ถ้าทุกๆคนได้ยินเสียงนาแบบนี้แล้วก็ยกนิ้วขึ้นมา1นิ้วแล้วก็จิ้มไปที่ตุ่มไลค์กันคนละ1ทีโดยอัตโนมัติด้วยใครที่กดแล้วนะก็ต้องกลับงามๆขอบพระคุณมาก ส่วนสำหรับในคลิปนี้นะก็จะมาพูดถึงเรื่องที่คนเมียนมาเขากำลังให้ความสนใจกันอยู่เลยนะครับ แต่ต้องขอเท้าความเอาไว้นิดนึงนะครับว่าช่วงเย็นของเมื่อวานที่ผ่านมาเนี่ยมันมีการประกาศจากแกนนำของกลุ่มคนรักเมืองเมียวดีอะไรประมาณนี้เขาบอกว่าจะทำการประท้วงที่บริเวณหน้าโรงพยาบาลเมืองเมียวดีนะครับแล้วก็จะเดินไปแถวๆสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาทั้งแห่งที่1แล้วก็แห่งที่2นะครับแล้วก็ประกาศกล่าวเลยนะครับว่าการชุมนุมครั้งนี้จะเป็นการชุมนุมที่ยิ่งใหญ่อลังการจะมีคนเข้ามาร่วมชุมนุมกันมากถึง 3,000 กว่าคนซึ่งสิ่งที่พวกเขาเรียกร้องก็คืออยากให้ทางประเทศไทยเนี่ยต่อไฟให้กับพวกเขาใช้ อยู่ดีๆจะมาตัดไฟพวกเขาแบบนี้ได้ยังไงมันส่งผลกระทบกับประชาชนที่ไม่รู้อิโนอิเนรวมถึงตอนนี้โรงพยาบาลก็ไม่มีไฟให้ใช้ผู้ป่วยตอนนี้อยู่กันอย่างยากลำบากประเทศไทยควรที่จะมีมนุษยธรรมบ้างควรที่จะต่อไฟให้กับพวกเขาใช้เหมือนเดิมอะไรโน่นนี่นั่นอันนี้ก็เป็นข้อเรียกร้องของพวกเขานะครับซึ่งเรื่องนี้มันก็มีทำข่าวใหญ่โตขึ้นมาเลยนะในทั้งประเทศไทยและก็ประเทศเมียนมาเพราะการประท้วงระดับ 3,000 กว่าคนเนี่ยถือว่ามากพอสมควรนะครับเพราะอย่าลืมนะครับว่าเมียนมาเนี่ยเขามีกฎหมายอยู่ว่าห้ามคนเมียนมาเนี่ยตั้งกลุ่มประท้วงโดยเด็ดขาดเนื่องจากยังคงอยู่ในช่วงเคอร์ฟิวเพื่อหลายๆคนยังไม่รู้นะครับพวกเขาเคอร์ฟิวกันมาหลายปีแล้วซึ่งทว่าล่าสุดในช่วงเช้าของวันนี้สุดท้ายการชุมนุมก็เริ่มต้นขึ้นตั้งแต่เวลาประมาณสัก 10 โมงตรง โดยมีแกนนำอยู่2คนก็คือนายอูตูเหล่งมินทุนแล้วก็นายอูจอจ้อ ไม่แน่ใจว่าสะกดชื่อทั้งสองคนถูกหรือเปล่านะครับซึ่งทั้งสองเนี่ยก็อ้างว่าตนนั้นเป็นผู้นำของชมรมรักเมืองเมียวดีอะไรประมาณนี้ทั้งคู่ก็มากันตามนัดเพียงแต่ประชาชนที่บอกว่าจะมารวมตัวกันสูงถึง 3,000 กว่าคนเนี่ยในความเป็นจริงแล้วมาเพียงแค่ 30-40 คนเท่านั้นเรียกว่าน้อยเกินคาดเพียงแต่ถึงจะน้อยยังไงพวกเขาก็ไม่ละทิ้งอุดมการณ์แต่อย่างใดนะครับสองแกนนำยังคงนำคน 30-40 คนเนี่ยเดินประท้วงในบริเวณหน้าโรงพยาบาลเมียวดียาวมาจนถึงสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาซึ่งระหว่างทางพวกเขาก็มีการตะโกนว่าจงปิดสะพานค้าขายเขตชายแดนพม่าแล้วก็ไทยทั้ง1แล้วก็2เพราะพวกเขาไม่เห็นคุณค่าของเราเลยเราจะต้องมีการตอบโต้พวกเขากลับไปบ้างและหลังจากที่ปิดด่านเราจะต้องไม่อุดหนุนซื้อสินค้าของประเทศไทยจงแบนสินค้าของไทยอย่าใช้สินค้าของประเทศไทยพวกเขาก็ตะโกนกันมาตลอดทางอะไรแบบนี้นะครับอย่างไรก็ตามหลังจากที่เรื่องนี้มันถูกเปิดเผยว่าการชุมนุมในครั้งนี้เนี่ยคนมันน้อยมากๆคนเมียนมาก็ออกมาขำกันกลิ้งเลยนะครับคือต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าการชุมนุมในครั้งนี้เนี่ย มันไม่ได้เกิดจากตัวแทนของกลุ่มคนรักเมืองเมียวดีจริงๆเพราะมันเป็นเกมการเมืองของกลุ่มต่อต้านฝ่ายรัฐบาลอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งกลุ่มต่อต้านรัฐบาลของเมียนมาเนี่ยก็ไม่รู้มีกี่ฝั่งต่อกี่ฝ่ายนะซึ่งกลุ่มนี้ก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่ต้องการเกาะกระแสสร้างความวุ่นวายให้กับประชาชนชาวเมียนมาซึ่งถ้าหากมันมีการชุมนุมแบบนี้เกิดขึ้นเดี๋ยวมันก็จะต้องเป็นเรื่องเป็นราวและรัฐบาลเมียนมาก็จะต้องลงมาสลายการชุมนุมแต่แบบนี้คงไม่จำเป็นจะต้องสลายการชุมนุมนะครับเนื่องจากคนมาน้อยเกินแค่เอาหมาไปไล่เอารปภ.ไปไล่ก็น่าจะกลับบ้านกลับช่องกันหมดแม่ดูจากในคลิปเนี่ยก็ไม่แน่ใจว่าจ้างกันมาด้วยหรือเปล่าผู้ชายแทบไม่มีเลยนะครับมีแต่ผู้หญิงมาเดินถือธงประท้วงมันก็แปลกๆอยู่เหมือนกันนะทีนี้เดี๋ยวเราลองไปฟังคอมเมนต์เต็มๆของคนเมียนมากันหน่อยดีกว่าว่าหลังจากที่พวกเขาได้ทราบว่ามีคนมาชุมนุมประท้วงให้ไทยเนี่ยต่อไฟกับพวกเขาคนเมียนมาเขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง คอมเมนต์แรกก็บอกว่าเราจะไปประท้วงไม่ให้ใช้สินค้าของพวกเขาอย่างนี้เราก็ต้องถอดแผงโซลาร์เซลล์ออกทั้งประเทศนะสิเพราะแผงโซลาร์เซลล์เราก็ซื้อมาจากเขาทั้งนั้นคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าจะแบนสินค้าไทยยังไงจักรยานรองเท้าที่นอนหรือแม้แต่อาหารพวกเราก็รับมาจากเขาทั้งนั้นคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าจะไปประท้วงให้ต่อไฟทำไมในเมื่อสิ่งสำคัญกว่านั้นมันคือน้ำมันเราควรที่จะกดดันให้เขานั้นจ่ายน้ำมันให้เราน่าจะดีกว่าคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าไม่อยากให้ไทยเข้าใจว่าไอ้พวกคนพวกนี้มันเป็นคนส่วนใหญ่พวกมันเป็นคนส่วนน้อยมากๆเพราะคนส่วนใหญ่ไม่ต้องการที่จะออกไปประท้วงถึงแม้จะโดนไทยตัดไฟก็ตามคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าจะให้แบนสินค้าของประเทศไทยตอนนี้ยังนึกไม่ออกเลยว่ามีสินค้าอะไรบ้างที่เป็นของเราเพราะทุกอย่างทุกสิ่งมันคือของไทยทั้งหมดคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าไอ้คนพวกนี้มันเป็นพวกไม่มีสมองเป็นคนที่อยู่ต่างถิ่นแท้ๆแต่ดันมาประท้วงที่เมียวดี คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าถึงจะประท้วงไปยังไงมันก็ไม่มีประโยชน์เพราะเมียนมานั้นเกินเยียวยาแล้วถ้าหากเราไม่นำเข้าสินค้าของพวกเขาเราเองนี่แหละที่จะอดตายคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าประท้วงในเมียนมามันจะไปมีประโยชน์อะไรเราต้องเข้าไปประท้วงที่ถนนฝั่งไทยสิคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่ามีสินค้าอะไรบ้างล่ะที่ขายในพม่าแล้วไม่ใช่ของไทยมาประท้วงไม่ให้ใช้สินค้าของไทยเรานี่แหละที่จะเดือดร้อนคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าทำไมถึงต้องออกมาประท้วงกันแบบนี้ด้วยจริงๆรัฐบาลเราเพียงแค่จับไอ้พวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ให้ได้แล้วส่งให้กับพวกเขาแค่นั้นมันก็จบคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเชื่อเถอะไอ้พวกคนกลุ่มนี้หลังจากที่ประท้วงห้ามใช้ของไทยเสร็จเดี๋ยวพอตกเย็นพวกเขาก็หาอาหารไทยกินเพราะในพม่าก็มีแต่อาหารไทย คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเป็นการประท้วงที่คนส่วนใหญ่นั้นไม่เห็นด้วยเป็นเพียงแค่คนกลุ่มน้อยเท่านั้น คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าทำอย่างกับประเทศของเราเป็นประเทศที่อุดมสมบูรณ์อย่างนั้นแหละบอกจะแบนสินค้าของพวกเขาเราจะทำได้เหรอคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าตอนแรกตกใจมากๆเห็นบอกว่ามีคนจะเข้าไปร่วมชุมนุมมากถึงหลายพันคนแต่พอมาจริงๆมากันแค่เนี้ยอยากจะขำคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าให้พวกคุณเนี่ยลองไม่ใช้สินค้าของไทยดูสักเดือนหนึ่งสิอยากจะรู้ว่าพวกคุณจะใช้ชีวิตอยู่ได้กันหรือเปล่า คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าอย่าทำแบบนี้เราไม่ควรที่จะไปกดดันพวกเขาเพราะยิ่งกดดันเรื่องมันก็อาจจะแย่ไปมากกว่านี้เผลอๆอาจจะทำให้แรงงานที่อยู่ในไทยนั้นจะต้องเดือดร้อนคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าไอ้คนพวกนี้มันคือพวกบ้าวันๆมัวแต่ตำหนิคนอื่นไม่ดูตัวเองเลยว่าเรานี่แหละก็คือต้นเหตุ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าสรุปคือแบนสินค้าไทยแล้วจะต้องไปใช้ผลิตภัณฑ์ของมินออนไลน์ใช่ไหมไอ้พวกคนรักชาติจอมปลอมคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าตอนนี้คนไทยน่าจะกำลังหัวเราะกันกลิ้งที่รู้ว่าชาวพม่ามาประท้วงกันแค่นี้คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่ามากันแค่ 30-40 คนมาอ้างว่าเป็นตัวแทนแสดงเจตจำนงของประชาชนมันไม่ใช่ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าอย่าให้รู้นะว่าเดี๋ยวพอประท้วงเสร็จก็แวะกินอาหารไทยกัน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าถ้าเราไม่รับสินค้าจากไทยแล้วเราจะกินอาหารจากไหนกันล่ะเราไม่มีอาหารจากประเทศอื่นนะไอ้พวกโง่คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าไอ้พวกนี้มันโกหกอ้างว่าเป็นตัวแทนของประชาชนในความเป็นจริงแล้วมันไม่ใช่เลยคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าบ้าปะเนี่ยจะมาประท้วงให้ปิดด่านประเทศไทยเขาไม่เดือดร้อนหรอกนะพวกเรานี่แหละที่จะเดือดร้อนคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่ามากันแค่นี้สงสัยงบประมาณที่จ้างคนมาประท้วงคงจะหมดคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าถ้าไทยประกาศว่าจะปิดด่านชายแดนทั้งหมดไอ้คนพวกนี้จะต้องรับผิดชอบคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าสิ่งที่คุณทำไม่ใช่สักแต่ว่าพูดคุณบอกว่าคุณจะแบนสินค้าไทยใช่ไหมเริ่มต้นจากบ้านพวกคุณก่อนเลยเอาแผงโซลาร์เซลล์ที่คุณซื้อมาจากไทยนั่นแหละเอามาเผาเอาสินค้าไทยที่คุณกักตุนไว้เอามาเผาเสื้อผ้าที่คุณซื้อจากไทยก็เอามาเผาให้หมดเมื่อนั้นแหละเราถึงจะเชื่อใจพวกคุณคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าอย่าถือธงชาติเมียนมามันน่าอายคุณถือธงของกลุ่มของพวกคุณมันก็เพียงพอแล้วเพราะทหารจะได้จับได้ไม่ผิดตัวก็เอาคอมเมนต์ของคนเมียนมาไปฟังกันประมาณนี้กันละกันนะครับสรุปง่ายๆเลยนะแทบจะ 99.99% คือคนเมียนมาเขาจะไม่พอใจกับการประท้วงในครั้งนี้นะครับอย่างที่บอกการชุมนุมในครั้งนี้เนี่ยเท่าที่น่าหาข้อมูลดูมันไม่ใช่มาจากกลุ่มตัวแทนของเมืองเมียวดีจริงๆมันเป็นตัวแทนของกลุ่มอะไรสักกลุ่มหนึ่งนี่แหละที่พยายามปลุกปั่นให้มันเกิดสงครามการเมืองขึ้นเพียงแต่อย่างที่บอกคือคนมันมาน้อยมากๆนะครับก็คงไม่ต้องถึงขั้นสลายการชุมนุมอะไรหรอกแค่ปล่อยให้ตากแดดไปสักพักเดี๋ยวก็สลายการชุมนุมไปเองแน่นอนณปัจจุบันนี้การชุมนุมในครั้งนี้ก็สลายกันเป็นที่เรียบร้อยตามคาด แล้วทุกๆคนล่ะมีความคิดเห็นยังไงบ้างกับเรื่องนี้ยังไงก็อย่าลืมรบกวนคอมเมนต์กันแบบสุภาพชนให้น่าทราบในช่องคอมเมนต์ด้วยกันละกันนะจ๊ะและสำหรับในคลิปนี้มันก็หมดเวลาของน้าแล้วขออนุญาตลากันเลยสวัสดีและสวีดัสครับ